สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ดิเรก Channel นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะเออ ก็อยากจะพูดถึงนะ คุณพี่เต่าเท่านะเออแซะไม่เลิก นะแซะไม่เลิกนะ คุณพี่เป็นอะไรไม่ทราบสิครับนะเออ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันนะ คุณพี่ไม่เหนื่อยมั้งหรือครับอืม ก็ขอร้องเถอะครับนะคุณพี่ อย่าไปว่าอะไรเขาเลยแซะอยู่ได้นะ เอา สิ่งที่ไม่ดีของเขามาพูด นะเออสิ่งที่ไม่ดีของเขามาพูด เออ ถึงเขาจะมี ยังไงก็ไม่ต้องไปเอามาพูดหรอกครับนะเออ เพราะว่านิ้วเนื้อเขา มันไม่ดีเลยไม่ดีไม่งามเลยนะครับพี่ครับ พี่ก็อายุมากแล้วครับเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรให้พี่นะ เออเขาก็มาทำอะไรให้พี่ พี่ก็พูดพี่ก็ว่าว่าเขาทุกวันทุกวันนะ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ว่าพ่อแม่เขานะว่าตัวเขา นะ ไปว่าอะไรเด็กเขานะเด็กเขามาทำอะไรให้นะ หลายวันพันปีเขาไปเจอหน้าพี่หรือเปล่าเขาไปทำอะไรความเดือดร้อนให้พี่หรือเปล่า พี่ก็พูดว่าเขาอยู่อย่างนั้นแหละนะทุกวี่ทุกวันนะ พี่ก็ตะเบงอยู่อย่างนั้นแหละนะเออเผาๆลงได้แล้วเราอายุมากแล้วนะอืม ร่างกายเขาจะเป็นยังไงก็เออมันก็ส่วนร่างกายของเขาพี่ก็ไม่สมควรไปพูดไปว่าเขา เออ เขาจะทำกิจกรรมอะไรก็ก็เรื่องของเขาพี่ชอบใครรักใครพี่ก็ไปเชียร์คนนั้นสินะเออคนที่พี่เชียร์เป็นไงบ้างล่ะตอนเนี้ยนะ ฮะ เออ พี่ว่าเขาร้องเพราะร้องดีพี่ก็ไปเชียร์เขานะเออว่าเขาน่ารักนะ พี่ก็ไปเชียร์เขา แล้วน้องนี่เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เลย ร้อยวันพันปีเขาก็ไม่ไปอะไรกับพี่นะ หน้าก็ เห็นหรือเปล่าเคยเห็นหรือเปล่า ตัวจริงอะนะ พี่ก็เคยไปสัมผัสเขาเปล่านะ ผมก็ไม่รู้พี่ก็อาจจะไปนะอาจจะไป เออ เขาทำมาหากินก็ปล่อยเขาไปร่างกายเขาจะยังไงก็ปล่อยเขาไป นะเออเราแก่แล้ว นะ อย่าให้เด็กมันมาว่าเลย ดีหรือเขามาลุมมาว่ามันอะไรอ่ะฮะมาคอมเมนต์อ่ะ มีแต่จะทำให้พี่ หมดราศีนะหมดราศี ทำให้หน้าตาหมองคล้ำนะทำให้ตาหน้าตาหมองคล้ำ เดี๋ยวก็ประสุกเข้าประเสาแทรกก็มีอะไรต่ออะไรกัน ร่างกายคนเรามันก็ไม่แน่ไม่นอน นะเออจะไปว่าเขาอย่างนั้นขนาดเขาอย่างนั้นแล้วเขายังทำมาหากินนะเออเขาก็ไม่ได้มาว่าอะไรเราไม่ว่าใครด้วย นะเออคุณดูสิก็มีคนรักคนไข้เขาไปไหนอ่ะอย่างเมื่อวานเห็นไหม เออเขาไปดิโอ้ย เอฟ ซี เขามาลุมมาล้อมนะ แห่แหนกันต้อนรับเขานะ เออ นั่นเขาทำด้วยใจเขามาด้วยใจแดดร้อนๆเขาก็ยังมานะ เออเขายังมาขอเห็นหน้าสักหน่อยก็ยังดีเออ แล้วพี่ล่ะเออพี่ไปทำอะไรให้เขาบ้างเปล่านะหรือพี่เคยทำผมก็ไม่รู้นะเออ ผมก็ขอร้องพี่อย่างนี้แหละ นะ จะไปว่าเขาเลยนะพี่ก็เห็นใจมั่งสิเห็นใจเขามั่งสิการไปว่าเขาอะ ร่างกายเขาแบบนั้นอะพี่ไปว่าเขาแล้วก็มันสะเทือนใจน่ะใครมาว่ามาย้ำบ่อยๆอ่ะนะถึงเขาจะไม่นั่นไม่มาพูดมาจา นะเขาก็เห็นพี่เป็นผู้ใหญ่เขาก็ไม่มาว่าแต่คนรอบนอกมาว่าไงผมไม่รู้นะเออผมไม่รู้คุณก็ไปว่าคนที่ เขา เห็นไม่ตรงกับคุณนี่นี่ผมเข้ามาเพียงแต่ขอร้องนะผมก็ไม่มีอะไรกับพี่มากหรอกนะพอดีก็มีคนเล่าให้ฟัง เออ เออว่าเขาว่าตา ตาเต่าเท่าเออพูดแซะอุ๋งอิงได้ทุกวี่ทุกวันนะเออเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาว่ามาแซะนะ เออ เราก็เป็นเต่าเราก็โผล่หัวมาดูมั่งสินะ เออโผล่หัวมาดูมั่งว่าเออโลกเขาไปถึงไหนแล้ว นะโลกเขาไปถึงไหนแล้ว เราจะอยู่แต่ในกระดองได้ยังไงนะเออเราจะอยู่แต่ในกระดองทำไม โผล่หัวมาดูมั่ง เออก็ดูรอบข้างกันสิทำไมเขามีคนรักคนใคร่ขนาดนี้ เขามีคนรักคือเอ็นดูนะเออเขามีคนรักคนเอ็นดู เราต้องควรส่งเสริมเขาเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว พี่ว่าเขาทุกวันทุกวันไอ้คนไม่ชอบพี่บางบางคนเขารำคาญเขาก็ไม่ชอบพี่ไปด้วย นะเออ ชอบพี่ก็เดี๋ยวเขาก็มาใช้คำพูดคำจาพูดจาหยาบคายใส่พี่อีกนะแล้วคนอื่นเขาไม่เห็นมาอะไรก็ว่าโอ้แต่คนนี้นี่ ทำไมถึงต้องไปว่าเด็กอย่างนั้นนะไปติฉินนินทาเขา นะ มันไม่ดีกับตัวพี่นะเออคนที่พี่ว่านะมีแต่คนสงสารนะมีแต่คนสงสารเลยเห็นใจนะเออ เผาๆได้ก็เผาๆนะเออ เดินสายกลางสิครับเออเราทำให้คนนู้นคนนี้มีความสุขสินะ สนุกเอฮา เล่าเรื่องดีๆคุยกันดีๆ เราก็โตๆกันแล้วนะเออเราก็โตๆกันแล้ว บวชแล้วเรียนแล้วกันทั้งนั้นนะเออ ธรรมะสั่งสอนยังไงก็รู้กันหมดนะเออมีแต่ผมคนเดียวเราไม่รู้ รู้ไม่มากนะเออ รู้ไม่มาก ผมไม่แก่พรรษานะเออ คนเราน่ะ จะเห็นใจกันก็ยาม ตกทุกข์ได้ยากยามทุกคนเขาเห็นว่าเป็นยังไง ยามลำบากอ่ะใครลำบากนี่ใครเห็นเนี่ยมันมันก็สะเทือนใจ นะ เออแล้วพี่ก็ไปจับไอ้ ปมที่ว่าในใจของเขาก็มาพูดมาพูดทุกวี่ทุกวัน เออ เราก็โตๆกันแล้วอยู่ให้คนนับถือนะ ไปให้คนลามาให้คนไหว้มันดีแล้วพี่ครับนะเออ ยามเราไปไหนมาไหนใครเห็นเราก็โอ้ยพี่นี่เหรอโอ้ยดีจังนะ พี่เป็นกลางไปในวงไหนที่ไหนพี่ก็พูดเชียร์เขาทุกคนเออเชียร์เขาทุกคนมันไม่เป็นไรหรอกพี่ก็ได้ เอฟ ซี ทุกคนนะทุกวงนี่พี่มาพูดวงนี้ไม่ดีวงนั้นดี ก็พี่ก็ไม่ต้องมาดูวงเขาแล้วพี่ก็ไปดูวงที่ว่าพี่ว่าดี รางวัลรางวัลที่เขาได้พี่ว่ามันไม่ดีก็ ก็พี่ก็ไปตั้งอ่ะนะพี่ก็ไปตั้งอ่ะ พี่จะให้รางวัลอะไรใครก็ นะ รักกันชอบกันนะพี่ครับ พูดจากันดีๆ คำพูดเพราะๆนะใครๆเห็นเขาก็ชื่นใจนะว่าเออพี่นี่พูดดีแล้วขอร้องอย่าเอา สิ่งที่ไม่ดีอะไรมาพูดเลยในตัวเขาอะนะอืม เขาเป็นแบบนี้นะเออเราก็สมควรเห็นใจนะ เราไม่สมควรเอาจุดแบบนี้มาพูดนะ นะ สิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่สมควรเอามาพูดคนอื่นก็เห็นเขาจะว่าเราเป็นคนใจแคบ เราเป็นคนใจแคบ นะเออเพราะเราโตแล้วเรามองมุมกว้างๆนะว่าเออทำไม นะ เอฟ ซี เขาถึงได้เยอะนะเออ แล้วทำไมมีทั้งคนเฒ่าคนแก่นะ คนหนุ่มคนสาวลูกเล็กเด็กแดงเออเขาก็มี เอฟ ซี เยอะแยะหลายรุ่นหลายนั่นนะ ก็ไม่มีใครเขา ว่าอะไรนะ เออ พี่ก็จะมาจ้องจะว่าว่าว่าตื่นมาก็ว่าว่าโพสโพสไป สะใจแล้วพี่ก็แอบนอนนะเออพี่ก็ค้างเติงไว้กัน ออกมาออกกำลังกายมั่ง นะ ออกกำลังกายมั่ง เรา โตๆกันแล้วนะ อย่าไปว่าเขาเยอะเดี๋ยวความดันมันจะขึ้น นะเดี๋ยวความดันมันจะขึ้น เราไม่รักเราไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปวิจารณ์เขาเออ คำพูดของเราอ่ะ เขาว่าคำพูดเป็นนายพี่พูดไปอย่างเงี้ยทุกคนเขารู้ทุกคนเขาได้ยินเขาเขาก็จะว่าพี่เป็นผู้ใหญ่ใจแคบนะผู้ใหญ่ใจแคบ นะหันหน้ามาจับมือกันดีกว่านะ หันหน้ามาจับมือกันดีกว่าไอ้สิ่งที่ผ่านไปก็ให้มันผ่านไปนะเออ สิ่งที่ผ่านไปก็ให้มันผ่านไปนะ เออเราเราให้อภัยกันได้เราให้อภัยกันได้เสมอนะ ให้อภัยกันได้เสมอ ก็ผมก็ขอฝากไว้กันด้วยกันละกันนะ เคารพนะความเป็นผู้ใหญ่ของพี่ ความรู้ของพี่ผมเคารพนะเออแต่ คำพูดของพี่บางครั้งมันไม่น่าฟัง พูดตามตรง นะ ผมก็ไม่ได้อะไรกับพี่นะเออ เดี๋ยวพี่จะทำพี่ก็ทำไปแต่ก็ขอร้องขอร้องเออ เรียกว่ารุ่นน้องขอร้องพี่กันละกันนะ เออศิษย์น้องขอร้องศิษย์พี่ นะ ว่าพูดจาอะไรก็นึกถึงจิตใจของเด็กเขาบ้างนะ นึกถึงเด็กเขาบ้าง ก็เหมือนลูกหลานเราแหละถ้าใครมาว่า สิ่งที่ไม่ดีแล้วพี่พี่จะคิดยังไง คนในครอบครัวถ้าถูกคนอื่นก็มาว่ามาประณามแล้วพี่จะคิดยังไง นะเออ แล้วทำไมคนอื่นเขาเป็นเป็นแสนเป็นล้านเขาเอ็นดูได้แล้วทำไมเราคนเดียวถึงเอ็นดูเขามอง มองเขาดีมั่งไม่ได้ เป็นแสนเป็นล้านเขามองดูดีหมดนะ ว่าเด็กคนนี้น่ารักครอบครัวน่ารักนะเออ แล้วทำไมพี่คนเดียวพี่มองไม่ได้ มองแบบคนอื่นคนปกติอะมองแบบคนปกติอะ เห็นใครน่ารักได้เอ็นดูเราก็ชื่นชมอย่างเงี้ย เราไม่ใช่ว่าเห็นคน เป็น อย่างงู้นอย่างนี้นะเอาไม่ดีเอาสิ่งที่เขาเป็นเอามาพูดมาจามาว่ามาติมาอะไรนั่นมัน มันเป็นผู้ใหญ่ใจแคบนะเออผมก็ขอฝากไปแค่นี้แหละนะ มันมันสะเทือนใจคนคนได้ยินนะ ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเพียงแต่ผมชอบและติดตามแต่มาได้ยินคำพูดคำจาแบบว่า เออเอา เอาร่างกายเขามาพูดมาเปรียบเทียบมาว่ากระทบกระเทียบนะติฉินนินทาว่าเขาต่างๆนานา ไอ้สิ่งแบบนี้มันมันไม่สมควรพูดนะ เออ คนได้ฟังพี่อ่ะ บางครั้งเขาจะมองพี่ในในในด้านไม่ดีนะ เออพูดให้เพราะอีกหน่อยอีกนะหันหน้ามาพี่หันหน้ามาคุยกันดีๆ เออมาคุยกันดีๆนะ ผมก็ขอฝากกันละกันพี่นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี อุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ เอฟ ซี ดิเรก Channel วันนี้ก็ขอฝากคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ